สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมมาอัพการเสียบยอดเสียบยอดมีสองอย่างที่ผมทำนะมันเสียบได้หลายอย่างแต่ว่า การแนะนำเสนอสองอย่างอย่างแรกนะครับเพื่อขยายพันธุ์ถ้าท่านได้ ไปนะอย่างเนี้ย นะถ้าท่านซื้อต้นใหญ่หน่อยท่านก็สามารถที่จะตัด ตัดแล้วมาเสียบขยายพันธุ์ได้นะซื้อต้นใหญ่คุ้มกว่านะผมเรียนด้วยความเคารพ ไม่ใช่ว่าอยากขายหรือไม่อยากขายนะครับถ้าต้นเล็กก็ อย่างเงี้ย นะครับปลูกกว่าจะโต ถ้าเราต้นใหญ่คุ้มกว่าอย่างเงี้ยไปตัด ได้ตั้งหลายยอดหรือท่านจะ ทาบกิ่ง ก็สามารถที่ขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับท่านได้ต้นพันธุ์ไปอย่างนี้แล้วนะครับ ท่านก็หาต้นมะขาม ต้นมะขามเล็กอ่ะ นะครับแล้วก็ท่านก็ไปเสียบแบบนี้ ผมเสียบแบบนี้ผมควบแน่นทิ้งไว้เลยนะประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนนะ หนึ่งเดือนนะผมก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละบางทีไม่ได้นับ ไม่ได้ดู นะถุงประมาณสี่สิบเซนคูณหกสิบ นะควบแน่นไว้ไม่จะร้อนชื้นนะครับ มันไม่ติดนะฮะติดไม่ยากในลักษณะนี้เอา สองถุงสามถุงกำลังดีถ้าถ้าเป็นสิบถุงถุงเดียวเนี่ยจะไม่ค่อยติดผมเองนะท่านอื่นอาจจะติด อย่างเงี้ยติดแล้ว เออรู้ได้ไงว่าติดสีมันจะเปลี่ยน เราจะรู้เองตอนที่เราตัดมาครั้งแรก อย่างอย่างนี้นะนี่วิธีที่หนึ่งขยายพันธุ์อย่างนี้เราก็เลี้ยงไปก็จะอาจจะใช้เวลาเป็นปีกว่ากว่าจะจะฟู อย่างนี้เหมือนกันนะแต่ว่าในลักษณะนี้จะเป็นการ สร้างนะเสียบตอท่านมีตอมะขามตอใหญ่ตอเล็กตอแบบไหนก็แล้วแต่ฝึกอย่างนี้ไป ของผมผมเคยเรียนนำเสนอทุกท่านแล้วนะครับว่า ของผมนี้นะอย่างคุณมดนะเขาตัดหัวเขียงอย่างนี้ปัง แล้วเขาก็เสียบหัวเขียงเลย นะเขาก็มีเทคนิคอยู่ผมนำเสนอไปแล้วทีนี้ในส่วนเทคนิคของผมนี่นะครับเนื่องจากผมอาจจะไม่ละเอียดมาก ผมก็เอาหัวเขียงนี่เก็บไว้ ผมจะไม่ตัดปังแต่มาเสียบป้ายหัวเขียงลงมาคือบากเข้าไปต้นนี้ผมรีวิวแล้วนะครับท่านลองย้อนไปดูในช่องผมเนี่ยเหมือนกันแล้วมันติดครับเนี่ย ถ้ามันเปลี่ยนสีอย่างเงี้ยมันติด นะผมก็ควบแน่นไว้เลย ควบแน่นก็ใช้ถุงก๊อบแก๊บนี่แหละควบ นะครับพอผ่านไปสักประมาณหนึ่งเดือน ผมก็ไม่เอาออกหรอกแล้วก็เจาะรูเอา อันนี้เพิ่งเอาออกนะฮะติดแน่นอนแล้วนะครับ แล้วก็เก็บหัวเขียงลงมาจนถึงจุด อย่าเพิ่งแกะนะตรงนี้ให้ติดก่อนนะฮะผมก็อัพให้ทุกท่านได้ดูได้ชม นะครับว่ามันทำได้ไม่ยาก ข้อสำคัญทำบ่อยๆวัสดุอุปกรณ์จะต้องคมการเก็บหัวเขียงให้ใช้เลื่อยนะครับค่อยๆใช้ครีม ปากนกแก้วนะจะเข้ามามีบทบาทปากนกแก้วคือใช้ในมุมเก้าสิบองศาส่วนครีมท้องเรือนะใช้ในมุมสี่สิบห้าองศาท่านถามผมว่าท่านอุปกรณ์ในการใช้งาน สร้างงานบอนไซแนะนำสามอย่างหนึ่งกรรไกรตัดแต่งกิ่งและก็ใบ สองครีมท้องเรือกินเนื้อไม้สี่สิบห้าองศา สาม ครีมปากนกแก้วกินเนื้อไม้เก้าสิบองศานะครับ สามอย่างนี้นะซื้อได้ถ้าเป็นสแตนเลสก็ลุยหน่อย ถ้าเป็นเหล็กธรรมดาก็จะต้องทาน้ำมันกันสนิมนะครับนะ ก็เรียนท่านอย่างนี้กันแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ท่านดูแล้วได้ประโยชน์อะไรได้ประโยชน์ตรงที่ นะครับแนะนำการเสียบเพื่อการขยายพันธุ์ แต่โตช้านะผมเรียนด้วยความเคารพ โตช้านะครับเสียบเหมาะกับการที่จะมาสร้างงาน บอนไซ นะสำหรับท่านที่ต้องการสร้างงานบอนไซท่านก็หาต้นพันธุ์ซื้อจากไหนก็ได้นะครับหน้าเพจมีเยอะแยะนะครับมะขามบอนไซใบแคระตอนนี้ นะก็ก็ลองดูได้มาแล้วท่านก็มาตัดยอดเสียบแต่ปลูกลงดินก่อนให้มันเจริญเติบโตก่อนนะครับนะ ให้มีต้นพันธุ์เยอะๆก่อนท่านตัดแล้วมันจะไม่ไม่ไม่ด้วนนะหลายท่านบอกโอ้โหผมด้วนหมดแล้วไม่ติดด้วย ท่านดูท่านลองย้อนไปลองทำดูทำบ่อยๆ ติดแน่นอน เอาต้นใหญ่งี้ไปปลูก นะปลูกปุ๊บ นะ นะถ้ามันรอดนะ โอ้โหงาม นะมีใช้มีไม้ใช้อย่างไม่ขาดเหลือหรือท่านต้องการนำไปขยายพันธุ์ท่านจะไปทาบก็ได้นะท่านไม่เสียบยอดท่านท่านมีเยอะๆท่านทาบกิ่งยกยอดเลยอย่างที่ผม รีวิวให้ทุกท่านได้ชมแล้วสร้างงานไปด้วยกันนะครับสำหรับท่านที่ต้องการสร้างงานบอนไซก็แบบนี้นะ ลองทำดูถ้าท่านทำแล้วติดเนี่ยท่านก็จะเกิดความภาคภูมิใจ นะสำหรับ เอฟ ซี ที่เป็นวัยรุ่นหน่อย อายุยังน้อย สี่สิบ ห้าสิบ ปีนี่ห้าสิบ ปียังทันนะครับสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ ผมหกสิบกว่าแล้วผมยังมา มาทำได้เลยนะครับนะ ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นแรงบันดาลใจนะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะ ฮึดขึ้นมามีไฟกลับมาสร้างงาน นะครับแก่ๆยังทำเลยแล้วหนุ่มๆไม่สู้ได้อย่างไรนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับทุกท่านครับ